เออ ร้องพัดจึง หรือหมอปู่จ๋า ร้องพัดเนาะ เสียงมันคือออกเออแค่เนาะเปิดจะเมาอะไรคือเมา
ครับปู่
เออนี่มองปู่ตาปู่คือพระเขาปู่พุ่มปู่ปกคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าฟ้าเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยเทวาวันนี้ต้องอดทนต้องบุกบืนต้องเข้มแข็งอืมวันนี้เป็นวันที่ชาวเอก ชาวเอกถามว่าชาวเอกมีความหมายมือคือ วันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่สองหนึ่งแล้วก็วันที่หนึ่งสองกลับได้ หนึ่งสองสองหนึ่งกลับได้บอกแค่อื่น
ครับปู่
โอเคเนาะเข้าใจโอเคจัดไปจะให้เสียวันนี้วันที่ชาวอื่น
ครับ
เออนึกว่ามาเบากันเรื่องถือเบาฉันบอกว่า ขั้นนึกว่ามาร่ำกับร่ำหรือพอเนี่ย ขั้นนึกว่ามาเบากับเบาเด้อ
ครับปู่
ขั้นนึกว่ามาขอเลิกแล้วก็คือจะแจ้งขันเด้อ
ครับ
เออของมูนี่มันไม่คุ้มไม่ค่ายตัว เออข้าว่าไม่คุ้มไม่ค่ายมันมันบ่หมายมาเรื่อง
ครับปู่
เออถามได้ตอบได้ออกไม่ออกก็ช่างนั่นนี่นะ
ครับ
เออถ้ามันมีค่ายน่ะมันค่อยหนักแน่นอนอืมมันก็ค่อยใจต้องใช่ไหม
<chuckles> ครับปู่
เออจะปล่อยอะไรไปมันก็หนักแน่นอืมมันเป็นแบบว่ามันต้องมีคายอย่างเดียว
ครับปู่
เออจะของ่ายๆได้ง่ายง่ายได้มาขอเลยลืมแบบใครหรือบอกเขา
<laughs> ครับ <chuckles>
เออคนเราต้องเฮ็ดจังคือจะลืมการไปขอกันอืม
ครับปู่
ต้องทำงานให้เห็นใช่ไหม
จ้าปู่
เออเฮ็ดงานให้เห็นขุดหลุมให้แล้วเห็นไหมป่าคือเขา อึ้งหน้านี่ พ่อเฒ่าอันนึงมาเฮ็ดงานดีแท้ มาขยันแท้โอ้ให้ติ๊บก็น่าให้เงินก็น่าก็อยากให้เรื่อง
ครับปู่
เห็นเฮ็ด งานเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่คือกันกับอึ้งหน้าขายเหือดร่างสวยร่างข้างมันวะ
ครับ
เออเมื่อเงี้ยเมื่อช่างปะโถอีนั่งขาเหี่ยนหรือว่าสมถือได้เนาะขาเหี่ยนเหี่ยนหนาหม้อต่อลูกนะ เออผู้ใดเห็นน่ะยืม ถ้วยก็ร่างดีเฮือนกับเมืองดีเห็นก็จะให้เงินให้ข้ามเลยยืม
ครับปู่
มันเปิดแค่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าหันพ่อว่ามาเร็วเมื่อของกันเนี่ย ก็อยากให้มายืม
ครับ
ให้ก็ให้แบบว่าพ่อใจก็คือนะ
ครับปู่
ต้องให้ด้วยจิตด้วยใจก็คือนะยืม
ครับ
มันภูมิใจเด้อคือกันนะกับเรื่องกับเบื่อยืม
ครับปู่
ถึงมาขอเลยอืมก็บ่อยากให้ปานใดเด้อ อืมบ่มีผลงานให้เบิ่งเนาะ
ครับ
ใครมีผลงานให้เบิ่งก็อยากหาอืมบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้ไปจังซั่นนะเด้ออืม
ครับปู่
ถึงว่านอนคือข้างโกนทวนทวนทวนอีหยังบ่เฮ็ดว่าฝันเอาเด้อลูกเด้อฝันเอาเท่านั้นแหละพ่อก็ได้ถึงว่าคือข้างฉันนั้นง่าคือบักปากหวานเพ้อเวอร์ก็นอนเอาถือไว้ไปนานอยู่ดอกพ่อก็วางคือแหละแม่นบ่นอนกินบ้านนอนกินเมืองนอนหายใจถึงว่าเป็นประโยชน์จักอย่างจักแนวมันก็บ่เป็นจะให้เรื่องคนเฮาขั้นเฮ็ดผลประโยชน์เห็นประโยชน์เป็นจะให้หรือเฮ็ดหยังก็ได้แม่นบ่หายเหียน
ครับ
จ้า ปู่
อืมมันเป็นจังซั่นยังงังเด้ทั้งยังงังเด้เนาะเออคือจังช่างถือคือกันเฮ็ดการเฮ็ดงานเห็นผลงานดีพอจังจ้างแล้วเรื่อง
ครับปู่
ถึงว่าเฮ็ดชูรู้ใช่ไรเฮ็ดพ่อแรกหน้ากินเอาเช่าเช่าจะมาเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็หักเฮ็ดแล้วก็ขวมเฮ็ดแล้วก็หัวชักหัวขวมลงพญานาคกับวิกกับเบี้ยวเออบ่สวยจบงดงามพ่อก็ให้เลิกจ้างได้เรื่อยๆ
ครับปู่
บ่ว่าสิมาเอาเงินพอง่ายๆได้
ครับ
อืมเฮ็ดหยังก็ให้มือผลงานเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันสวยงามบ่ว่าเฮ็ดเอาแต่เงินเออก็เอาบุญนำแม่นบ่เด้อ
ครับปู่
มันเป็นแค่อย่างนี้ละอืมทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเออต้องเบิ่งผลงานตัวคือพอถือประทานโชคลาภให้ผู้ใดคือกันพ่อกับเบิ่งผลงานคือกันเด้อ
ครับปู่
พ่อกับบ่ได้ให้สู้รู้ใช่ไรเด้อเออพ่อบ่ได้ตาร้ายป่านนั้นเด้อบ่เห็นคิดเป็นชอบเด้อ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมควรเด้อจังให้เฮ็ดให้เห็นผู้เด้อพ่อจังให้เฮ็ดให้ผลงานสวยงามออกมาอารามตาผู้เด้อมันจะมือรางวัลเพราะฉะนั้นมือละเป็นยังพ่อคือให้รางวัลแม่ครูให้รางวัลของยังไม่ใช่น้องนะเออแล้วก็ไม่ใช่น้องใช้นะอืมพ่อก็เลยน้องใช้แม่ครูได้ยืม
ครับปู่
อันนึงมันเกิดจากจิตจากกายใจอืมเข้าใจว่าเออคือให้ถึงคือให้ถึงผลงานคือการคืองานใช้บุญพ่อคือกันลูกหลานพ่อบ่มีไผโง่จักคนลืม
ครับ
มีแต่คนฉลาดเออกูคือโง่เธอไปข้างบุญน้ำมาคู่ว่าค่ะผู้ใดคือหูหนวกตาบอดเธอคือไปเขาหลอกเขาล่วงเธอว่าค่ะให้ว่าลูกหลานพอบ่โง่จักคนมาลืม
ครับปู่
มือแต่คนฉลาดรักแล้วมือแต่คนใจบุญอยากเคิดอยากขังอืมบ่มันคนโง่นะเออมือแต่รุ่นระดับด็อกเตอร์คุณได้ลืม
ครับปู่
เออมือแต่นายคุณได้ลืมมือของร่างพ่อคุณละมือของร่างขาวคุณละมือมัดชุ่มอยากคืออยากขังร่วมบุญมาเออนี่แหละชะชมทางบุญไปแล้วลูกเด้อผู้ใดจะว่าอย่างไรก็ช่างให้มันเกิดจากจิตให้มันเกิดจากใจเราทำไปแล้วสบายใจ
ครับ
เราทำไปแล้วเราเห็นไงลูกเราเห็นเรายังไม่ตายนึกจากโลกนี้ใช่ไหม เออในเมื่อมีแม่ครูพาเธอพาสั่งก็คอยเธอไปเด้อเด้อ คอยแค่กันไปผู้ละหาผู้ละคลิปผู้ละหาผู้ละคลิปไปเรื่อยๆ
ผู้ละห้า
เออ
ผู้ละสิบ
เออว่างหันผู้ละหาคลิปก็ออกด้วยละลืม
ครับปู่
เออมือผู้ละหากับผู้ละคลิปก็ออกคือกันลืม
ครับปู่
อืมมันเป็นแค่อย่างนี้ ว่าจากชักคือนะลืม
ครับปู่
เบาอีนั่งคือนกเป็นนกคือไม้เป็นไม้ลืม
ครับปู่
คือให้ยืมปากบานแต่ว่าบ่เท่านี่แหละมีปัญหามันนี่ละลืม คือปัญหาไงเขาด้วยอืม
<chuckles>
คือบอกเสียอีกคือกันคือให้มันเข้าหัวมันแค่หัวหมา
ครับปู่ <chuckles>
ทำไมแนวใหญ่ดอกอืม คือให้นั่งขาเหียนสูงขึ้นมันก็บ่สูงเนาะ
จ้ะ
อืมอันนี้ก็แล้วแต่นะลูกเนาะ แล้วแต่บุญชิ้นท่านถางมา เออมันว่าเกี่ยวกับคอคือคือเป็นคือตายได้ขนาดนั้นเด้ออืม เพราะฉะนั้นลูกร้านพึงพิจารณาเด้อลูกเด้อการทำบุญทำทาน เออพิจารณาว่าสมควรบ่สมควรจะคือจะค่ะผู้ข่าวพ่อบทบุญได้บ่อีพ่อเออจังว่ากันเอาลูกนะเอารับขันก่อนมาลูกมาอืม อันนี้เออลูกร้านรวมสางนางอารีฉากกลางอืมพร้อมกับแม่ครูพานุมาตรพาทื่มเอารวมถวายน้ำน้องลูกเนาะเออมาถือมาหยังหลังเงินนี่กระดัง
ครับปู่
นายเกรียงไกรรวมพุทธพร้อมกับนายเฉลิมชัยรวมบุญมาอาขอให้ลูกๆทั้งหลาย มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาต่อสู้กับชีวิตไปอืม อันนี้เอฟคือของยืมบ่
ครับปู่
นายชาตรีณโนนไทยร่วมบุญคือพออืมร้านจะเริ่มดึงการอย่างคุณแบบพอเอ้ยว่าแค่ให้กิจการงานผู้ขาดจะเริ่มก้าวหน้าโอ้บ่อึบบ่อยากหรอกอืมการงาน เออผู้ใดว่าเคยเห็นรถเห็นราผู้ใดว่ามีการอย่างแสดงว่าขายอย่างบ่ยืม
ครับปู่
ขายอย่างรถบ่ยืม
ครับ
ไปชื่อชักเป็นงานมันยืม
ไปซื้อรถบ่ปู่
ถือว่าไปอุดหนุนมาชาติเนาะ
ครับปู่
เออเอาก็คือเรื่อง
ครับ
อย่างยืมหัวไป หึ
คันให้รั่วครับปู่
บ่หัวกับงัดรถยืมไป
งัดรถบ่ปู่
ไปเปลี่ยนใหม่ไป ไปร้านตีจะเดินยื่นการยางบ่
ครับปู่
ไปเปลี่ยนไปยืมไปเปลี่ยนไป
ครับปู่
เอารถยืมไปเปลี่ยนเนี่ยไป
เอารถยิ้มไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนมือนี่เลยยืมไป
ครับปู่
อืมนั่นเห็นว่าเขาใจดีเรื่องนั่นชาตินะเขาต้อนรับด้วยเขาว่า
ครับ
เปลี่ยนสี่ล้อเลยบ่ปู่
ชัยภูมิพู้นนะปู่
เปลี่ยนยางรถอืมเปลี่ยนยางรถอืม หูจักบ่ยางรถ
ครับปู่
อืมมันมือจักเปิดขึ้นยืม
มีจักเปิด
เก๊คลิปเปิดขึ้น
ครับปู่
เก๊คลิปเปิดขึ้นแล้วเราไปเปลี่ยนอย่างอืมไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนวันนี้นะ
ครับ ครับปู่
เออเอาให้นายชาตรีนักโนนใส่มือขบมือรับมือขบมือมัดอายุวันนะถูกขับพระหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาชีพจากการงานจะเริ่มก้าวหน้าเยอะจะให้ยืมเปิดเปลี่ยนอย่างลูกเอออืม
ครับปู่
อันนี้เอฟคือผ่านทางช่องยิ้มแล้วด้วยเออรวมทั้งบุญทางทักทมบุญไปเรื่อยๆเด้อพ่อ นางใช้ชะมอก็มือนายอุทัย ศิวลีก็มือนางนางอินทิราอืมร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องน้ำอ่าให้ลูกร้ายมือขบมือหลับมือขบมือหวานอายุวันนะสุขาพระอืม
<chuckles>
โอ้ ลืมลืมลืม
ครับ
เหมือนเขาเอินหางวาวบ่ลืม
ครับปู่
เรือร้อยไปลืม
ครับปู่
พอรูปไปเรือเรื่องเนี่ยไม้หมดเนี่ย
รูด รูดบาทเดียวแม่นบ่ปู่
ไม้คนเดิม
เจ็ด
ไม้หมดทุกผู้ทุกคน
เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์
รำรวยทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเออหามืออยากจะเริ่มจะเริ่มนะ เก็บ เก็บเข้าคัดล็อก ห้ามใช้ถ้าไม่จำเป็นอืม เพราะคือจำเป็นที่นี่แหละว่ากันอืม
<chuckles>
นางอำนวยพรโวหารเด็กอืมถวายร่วมสร้างนางสุขใจสอนปัญญาอืมถวายองค์ปู่ตาและปู่ที่พระเขา อ้าวให้ลูกร้านมือขบมือดับมือขบมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริญจะเริญอืม อันนี้ของใครอืมเอฟคือผ่านมาทั้งท้องแต่งโม้ผารวยบอกโอ้หลายกูหลายคนหลายคือเสียงเลี้ยงน้ำน้ำโมน้ำโมเนาะอืม เออมือนะทับโค้งมือกันถือมือนางสาววิจิตรามือกันชุดามือบุญถือมือวันขายมือยุคหรือมือรัตนอุบลเออรัฐอุบลบอกอืมมือประเสริฐพ้นได้มือสวีวันมือกันแดงมือถูกกายมือบานคือมือวัน มือวันเพ็ญมือคือจุดใช้ปาทิโชนางสาวนิตยาวาสนานัชชาพิชยาภาสมจิตหญิงราชาของนางหญิง แล้วก็นางนางชื่อนาอืมอ้าว ได้คือได้เสียงมือเรียบร้อยแล้วลูกเด้ออ่านภาษาดอกก็ได้ดอกอ่านมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ รวยถึงรวยครับอืม อันนี้เอฟซีผ่านมาทางเกาหลีโอ้ โอ้ประเทศเกาหลีบ่ลืมป้ายคือ
ครับปู่
มันมันธรรมดาจังใช้ยาแสนถูกอืมหรือนางเพ่งกับนายแก้ว อ้าวนางเพ่งกับนายแก้วว่ามันผู้ใหญ่หรอ มันยุคเก่าหรือมันจังไร เปลี่ยนคือเปลี่ยนเสียงบอกบอกนางเพ่งกับนายแก้ว โอ้ว่าเขาผู้อื่นผู้ไก่ว่างั้นแต่ไม่ใช่บ้านเดียวกันกัน โอ้ไปยุคกรุงเทพไปยุคเกาหลีว่าหนึ่งหมายคือว่า เพ่งว่ากันกับนางแก้วว่ากันปาชิโช ไปยุโดนไปหลายลูกหลายปีว่าล่ะอืม หลายปีแล้วล่ะอีพอว่ากันอ่ะ เออร่วมบุญมากนะลูกเนาะเออเดี๋ยวมาเยี่ยมยามข้ามข้าวกันมาเครื่องบินกับว่าเพื่อนนี่คู่มือเครื่องบินเขาลดราคาได้ลูก เขาลดลงลดลงลดลงแต่คือสูงลูก เดี๋ยวนี้ค่าเครื่องบินกับว่าแพงจากเกาหลีมาเมืองไทยก็แค่สิบเจ็ดบาท สิบเจ็ดบาทไปได้ทั่วไทยนะลูกเนาะ อืมอ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญอืม อันนี้ของใคร นายสมบูรณ์ บุตรใช่ไหมอืมรวมถวายรวมถังเนาะวิรัตอรดีพร้อมครอบครัวเอาหลายผู้หลายคน อ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็